iphone 9 iPhone SE ครบจบที่นี่คลิปเดียว สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่เติ้ลอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะรวมทุกข่าวหลุดข่าวลือของ iPhone ที่จะเปิดตัวค่ำคืนนี้ว่าจะชื่ออะไร iphone 9 เหรอหรือ iPhone SE เหรอเริ่มแรกนะครับ เริ่มจากข่าวหลุดก่อนเลย ซึ่งบอกเจ้าเนี่ยหลุดทีเดียวเป็นแผงเพลงเลยครับผมมาดูว่ามีอะไรบางอย่างแรกเลยนะครับ คือชื่อก่อนเลยดีกว่าหลายๆคนเอ๊ะจะชื่ออะไรกันแน่ฟันไปเลยครับ iPhone ที่หลุดออกมาค่ำคืนนี้คือ iPhone SE แบบแน่ๆเรื่องที่ 2 ดีไซน์จะเหมือน iPhone 8 แบบเป๊ะๆและเรื่องที่ 3 จะออกมาแค่ขนาดหน้าจอเดียวครับคือ 4.7 นิ้ว และข่าวที่ 2 ที่หลุดออกมาครับคือว่าระบบแบบยืนยันตัวตนจะเป็นอะไรความปลอดภัยแน่นอนจะเป็น Touch ID ถามว่ารู้ได้ยังไงใช่ไหมครับรู้ได้จากที่ว่าแบบเฮ้ยเวลาแบบ iOS ออกมาปุ๊บเนี่ยเป็นเวอร์ชันนักพัฒนาใช่ไหมครับสามารถจะกดเข้าไปดูรหัสต่างๆได้เนี่ยนักพัฒนาเนี่ยเข้าไปเจอโค้ดรหัสตัวนึงเนี่ยที่บอกว่า iPhone ที่จะเปิดตัวเนี่ยเป็นใช้ Touch ID แบบแน่นอน และมาถึงเรื่องข่าวลือกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างคราวนี้มาถึงตัวข่าวลือที่มาลือกันนะครับเรื่องแรกก่อนเลยดีกว่าลือกันมันหนาหูเหลือเกินว่าชิปที่ใช้ใน iPhone SE ตัวนี้คือ A13 Bionic แบบเดียวกับใช้ใน iPhone 11 Pro เลย เฮ้ย จะกล้าให้ขนาดนั้นเลยเหรอ ลองคิดดูดิ iPad Pro ที่เพิ่งเปิดตัวมาเนี่ย 2020 ยังได้แค่ A12 เอง เฮ้ย อันนี้หมื่นกว่าบาทแบบระดับกลาง จะให้ A13 เลย อย่างนั้นเลยเหรอ ถ้าให้อย่างนั้นจริงๆแล้วเนี่ย iPhone XR ราคา 20,000 จะไปอยู่ตรงไหน จะหายไปจากตลาดเลยเหรอ จริงๆ ถ้าเกิดถามส่วนตัวพี่เติ้ลนะ Apple ไม่น่าจะให้ A13 มา ที่ควรให้มานะครับคือ A12 มากกว่า เพราะว่า A12 ออกมาปุ๊บเนี่ย จะวางราคาของมันเนี่ยอยู่ตรงประมาณ 14,000 แล้วถ้าเกิดว่า iPhone XR เนี่ยก็อยู่ประมาณ 20,000 iPhone 11 ก็จะอยู่ประมาณ 25,000 ก็จะลงตัวพอดีมีครบทุกตลาดเลย และตอนเริ่มต้นเนี่ย iPhone 7 Plus เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 11,000 อาจจะตบราคามาแถวๆนั้น ตัวที่จะหายไปจากตลาดก็คือ iPhone 8 และ iPhone 8 Plus ครับส่วนตัวพี่เติ้ลคิดว่าอย่างนั้นนะครับ เพื่อนๆ มีความเห็นเหมือนหรือต่างยังไง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ และมีการลือกันอีกว่า Apple เนี่ยจะออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ชื่อ Apple AirTag เนี่ยเอาไว้ติดกับพวงกุญแจติดกับกระเป๋าตังค์เนี่ยให้สามารถเราหาไม่เจอและกดหาได้ง่ายๆ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยสินค้าประเภทนี้มีในตลาดอยู่แล้วแต่ถ้าใช้ทรงอานุภาพมากกว่าปกติเนี่ยคือต้องใส่ชิป Apple U1 ไว้ข้างในปุ๊บมันจะหาแล้วแบบมันบอกทิศทางแบบละเอียดมากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาจะใส่มาหรือเปล่ามาลุ้นกัน แต่พี่ต้นว่ามันใส่ และอีกเรื่องนึงก็คือ 3D Touch iPhone 7 มี 3D Touch iPhone 8 ก็มีแล้ว SE เนี่ยตัวแบบหน้าตาเหมือนกันเป๊ะจะมีไหมพี่เติ้ลส่วนตัวนะครับไม่น่ามีถามว่าทำไม ขนาดตัวท็อปอย่าง iPhone 11 Pro ยังตัดออกเลย แล้วตัวนี้ Apple จะใส่มาให้เหรอ ไม่น่าใส่อย่างเด็ดขาดครับผม ส่วนตัวว่าอย่างนั้นนะ จะถูกจะผิดยังไงเพื่อนๆมาคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ ส่วนสีที่จะเปิดตัวจัดมา 3 สีแบบเต็มๆ 1. ขาว 2. ดำ 3 แดง Product Red ครับผม และความจุก็ 3 ความจุเช่นกัน 1 64 2 128 และ 3 256 กิกราคาเริ่มต้น 399 เหรียญคิดเป็นเงินไทยประมาณ 14,000 บาท บวกลบไม่เยอะครับผม และขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าที่พูดไปทั้งหมดนี่คือข่าวหลุดกับข่าวลือ ซึ่งตอนต้นคลิปเนี่ยบอกว่าเปิดตัวคืนนี้แน่ๆ อันนี้ก็คือหลุดมาลือมาเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่แม่นปุ๊บเนี่ยก็อย่าโทษกันนะครับ พี่ว่าอาจจะเป็นอาทิตย์หน้า แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันไม่แม่นปุ๊บ เดี๋ยวมาฟังข่าวหลุดข่าวลือกันต่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากกดแชร์ กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่เติ้ลด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย